สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายปักษ์เป็นดวงภาพรวมแล้วก็ต่อด้วยดวงความรักนะคะ เป็นดวงชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์จะเปิดพื้นฐานดวงให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก่อนนะคะว่า ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งท่านได้ไพ่ Judgment แล้วก็ขยายด้วยไพ่ Wheel of Fortune นะคะท่านมีเกณฑ์ ได้ที่ดินมรดกทรัพย์สินนะคะได้ทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละได้เงินเป็นก้อนเลยฮะอาจจะแปลว่าได้มรดกหรือได้จากการทำการค้านะคะโดยเฉพาะการค้าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน ก็จะปังมากๆเลยค่ะนะคะและ Wheel of Fortune กับ Judgment ยังหมายถึงความรักได้ด้วยนะยิ่งมีไพ่ตำแหน่งที่สามเป็นเจ็ดถ้วยด้วยแล้วนะความรักใครก็ตามที่มีปัญหาก็จะกลับมาคืนดีกันได้เนาะ Empress ความมั่งคั่งร่ำรวย The Hangman แปลว่าความผูกพันยึดติดนะคะเมถุนจะไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนั่นเองนะคะรักใครรักจริงหรือทำงานสองไม้เท้าก็เป็นคนที่ทุ่มเท ทุ่มเทในเรื่องงานไม่เสร็จไม่เลิกอ่าราชาไม้ สองเหรียญเป้าหมายจึงหมายถึงความสำเร็จความยิ่งใหญ่ค่ะพลังงานไพ่ห้าดาบคือพลังงานสายฟ้าเห็นไหมฮะก็คือการทำอะไรเนี่ยมันจริงจังอ่ะนะชัดเจน นะคะทำอะไรจริงจังชัดเจน จึงเห็นผลงานของตัวเองได้และคนอื่นก็ประจักษ์นะคะ ภาพรวมเนี่ยนะคะอาจารย์จึงมองว่าชาวเมถุนท่านได้ไพ่ Judgment หนึ่งนะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นพระแม่อุมาก็ได้ Empress นะคะหรือเป็นเรื่องของลิขิตสวรรค์ลิขิตกรรมทำดีได้ดี ถึงเวลาแล้วที่ เอ่อเขาเรียกว่าความดีของท่านเนี่ยสวรรค์เห็นละ กำลังที่จะตอบแทนความดีอ่าหนุนนะคะ Wheel of Fortune กงล้อชะตาหนุนสิ่งดีๆเข้ามาให้กับเมถุนไม่ว่าจะเป็นลาภ ทรัพย์สมบัติลาภเงินลาภทองเนี่ยลาภจากรายได้มหึมานะคะ Empress ราชาไม้ อ่าท่านได้อย่างนั้นแน่นอนโดยเฉพาะใครทำงานมีโอกาสที่จะอืมอย่างน้อยแหละปรับเงินเดือนนะคะบางท่านก็เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยเพราะอยู่ที่ไพ่พลังงานสี่เหรียญนะคะมันคือความมั่นคงนะสี่เหรียญบางท่านมีเกณฑ์เนี่ยซื้อทรัพย์สินที่ดินนะอ่ามีเกณฑ์ได้มรดกมีเกณฑ์แบบโชคดีแบบนี้เกิดขึ้น นะคะส่วนเรื่องงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะคะท่านจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยนะไพ่ห้าดาบเนี่ยเป็นคนแบบมีความ active นะคะพลังงานธาตุลมแล้วก็มีธาตุไฟมันจะเหมือนกับการกระพือโหมเลยอ่ะมันเป็นแรงแบบยังมีพลังโชติช่วง โชติช่วงในตัวเองที่จะผลักตัวเองไปข้างหน้าเสมอสำหรับชาวเมถุนนะคะและเป็นคนที่แบบจริงจังมาก The Hangman สองไม้ทำอะไรเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนและจริงจัง จึงทำตามแผนงานโปรเจกต์โครงการเป้าหมายของตัวเอง ให้ได้รับความสำเร็จได้เพราะเป็นคนที่ ยึดมั่นและก็จริงจังกับแทบจะทุกเรื่องก็ว่าได้นะคะอย่างเรื่องของความรักเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจง่ายๆอ่ะนะคะถ้าคนรักเขาไม่เข้าใจท่านอยู่เนี่ยท่านก็จะพยายามอธิบายหาเหตุหาผลใช้ความ Empress Hangman ใช้ความอดทนความซื่อสัตย์ความ ความจริงใจนะคะที่จะแสดงให้คนรักเนี่ยราชาไม้ Empress เข้าใจท่านได้และในที่สุดนะไพ่สองเหรียญหรือสองไม้จึงเป็นตำแหน่งปัญหาและตำแหน่งใจว่าสามารถที่จะ balance ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นกรณีนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะมีปัญหากับท่านอาจจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจในเรื่องของตัวสินค้าตัวข้อมูลเอกสารนะคะก็ยังสามารถที่จะเคลียร์ได้ ท่านจะแสดงความจริงใจทำให้ลูกค้าเนี่ย ยอมรับได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งสรุปที่ควรมองก็คือไพ่สี่เหรียญกับเจ็ดถ้วยนั่นเอง นะชาวเมถุนรับรองท่านยืนเป็นหนึ่งอย่างแน่นอนในทุกด้านค่ะในปลายปีสองห้าหกหกนี้นะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักเจาะความรักคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานความรักคนมีคู่นะคะ ขอฝั่งชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก่อนเลยค่ะ พลังงานไพ่ ท่านในไพ่ห้าดาบนะห้าดาบเนี่ย เป็นไพ่เอาจริงเอาจังนะมีความชัดเจนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากอีโก้สูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมีความเชื่อมั่นและก็ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย เห็นไหมคะหมายเลขห้าเบิ้ลเลยห้าไม้ อ่าท่านจะไม่แบบปล่อยให้มันผ่านไป เอ้ยไม่ต้องอธิบายหรอกเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองเดี๋ยวเหตุการณ์ก็คลี่คลายเออไม่ใช่แล้วนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ ต้องอธิบายต้องพูดเดี๋ยวนั้นถ้าเกิด ท่านไม่เข้าใจเขาเขาท่านก็จะให้เขาอธิบายหรือเขาไม่เข้าใจท่านท่านก็อาจจะอธิบาย เหตุการณ์ต่างๆให้เขาฟังให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้ เข้าใจในเหตุและผลนั่นเองนะคะอาจารย์มองอย่างนั้นนะเพราะไพ่วันนี้มันสื่อถึงความขัดแย้ง แต่มันก็สามารถที่จะคลี่คลายได้นั่นเองอ่าขัดแย้งแต่ขัดแย้งเพื่อหาข้อยุติเนาะแล้วก็เป็นราชินีดาบนะคะเมถุนยังเอ่อเขาเรียกว่ามั่นคงในตัวเองอ่านะคะ Temperance เห็นไหมคะว่า Temperance มันคือการ balance เนาะสองดาบด้วยเพราะฉะนั้นเมถุนจึงสามารถปรับ ปรับเปลี่ยน อ่า คำพูดมันมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้อยู่กับ ร่องกับรอยหรือไม่รักษาคำพูดนะ ไพ่ Temperance กับสองดาบเนี่ยสามารถที่จะปรับ คำพูดหรือปรับอ่า เขาเรียกว่าความแรงอ่ะของการปะทะลงอ่ะห้าไม้เท้าอาจจะแรงใช่ไหมแต่พอมามี Temperance กับสองดาบเนี่ย เอออะไรท่านท่านยอมได้คือเราจะไปให้เขาอ่ะ เอ่อ คิดเหมือนเราอ่ะเข้าใจเราทุกอย่างอ่ะเมถุน เข้าใจสัจธรรมข้อนี้อาจารย์มองนะในที่สุดแล้ว Temperance จึงแปลการ balance ไงท่านก็จะยอมลดลาวาศอกให้เขาสักหน่อยอยู่นะไม่ใช่ว่าดื้อดึงที่จะ ฉันถูกเท่านั้นอ่ะคุณผิด อืมเมถุนก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นไงคะเพราะฉะนั้นไพ่จึงสามารถที่ balance แล้วก็เอาความคิด ของอีกฝ่ายเนี่ยมาไตร่ตรองว่าเฮ้อมันถูกหรือว่ามันผิด หรือว่า มันก็มีส่วนถูกอ่าต่างคนต่างถูกเอามาผสมผสานกัน อ่าหรือใครผิด ก็พยายามแก้ไขในจุดผิดเออประมาณนั้นนะคะอาจารย์มองเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันในเหตุและผลและคำพูดอยู่เนาะยังไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องข้อคิดเห็นความคิดเห็นเออนะคะความชอบไม่ชอบที่ยัง ที่ยังไม่ตรงกันอยู่เนาะแต่มันก็ยอมได้ไง อ่ะดูตัวเขาโดยตรงเลยค่ะ เป็นหกดาบนะคะ อ่าไพ่หกดาบเนี่ยจะแปลว่าค่อยๆค่อยๆแก้ไขปัญหา ค่อยๆเอ่อ balance ตัวเองเข้ากับท่านก็ได้เพราะเจ็ดดาบเนี่ยมาขยายเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนฟอร์มเยอะก็ได้นะ อ่าฟอร์มเยอะฉลาดเพราะฉะนั้นการที่เขาจะยอม ยอมรับว่าเขาผิดหรืออะไรก็ตามเขาจะไม่เขาก็จะไม่ถึงคนคนนี้นะก็จะไม่ถึงขั้นยอมง่ายมันก็จะมีลีลานิดนึงแหละแบบเนี้ยเขาจะฉลาดนะฉลาดรู้เนียนๆว่าจะยอมรับ เอ่อ กติกาหรือข้อคิดเห็นอะไรบางอย่างกับคุณแบบไหนเขาจะไม่เสียหน้าอาจารย์มองงั้นนะเขาทำเป็นฮะไพ่สี่ถ้วยเขาไม่อยากเสียคุณไปหรอกยังไงเขาก็ง้อคุณอืมเนี่ยถ้ามีความไม่เข้าใจกันเขาก็จะยังให้เกียรติคุณสองเหรียญก็ยังรักกันมากๆเห็นไหมฮะหกเหรียญภาพหญิงกับชาย สัมผัสใกล้ชิดนะ อ่าหกหกเหรียญชุดนี้จะ ไม่ได้แปลว่าการให้เงินเหมือนไรเดอร์เวทนะมันเป็นการกระชับความสัมพันธ์เป็นการอยู่ในอ้อมกอดของอีกฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นความรักไพ่หกเหรียญชุดนี้จึง จึงสามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งอะได้นะคะเพราะฉะนั้นสองเหรียญก็คือการปรับการ balance การปรับความเข้าใจนั่นแหละในที่สุดแล้วเนี่ย เขากับท่านก็ เข้าใจกันดีเพราะคนคนนี้ เขารู้จัก ว่าเขาจะถอยออกมามาอย่างไงแล้วเขาไม่เสียหน้าที่อาจารย์พูดไปแหละ เออแล้วเขาก็จะเนียนๆแบบ เออเข้าไปสัมผัสไปใกล้ชิดไปกอดก็ได้ท่านแบบให้ท่านได้อบอุ่นให้ท่านมีความรู้สึกว่า ท่านก็มีความสำคัญสำหรับเขาอ่ะเออเขาน่ารักนะเขาฉลาดเขาทำเป็นอ่ะอาจารย์มองงั้นนะเออแค่เขามีกลยุทธ์นิดหน่อยท่านก็ใจละลายแล้วนะคนคนนี้อ่ะฉลาดไม่เบาหรอกเจ็ดดาบเนี่ยไม่ธรรมดานะอ่ะเรามาดูไพ่อนาคต อนาคตความรักความสัมพันธ์ของเมถุนกับคนคนนี้แหละจะไปต่อกันยังไงมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะ ไพ่ Tower คือการจบปัญหานะคะไพ่ห้าถ้วยก็ยังอ่านเรื่องราวว่า พวกท่านงงแงงกันน่ะอืมก็เสียใจในคำพูดการกระทำนะเห็นไหมห้าดาบห้าไม้ห้าถ้วย เขาสำนึกผิดแหละว่าเขาอาจจะบางครั้งก็อาจจะใช้อารมณ์คำพูดแรงๆแบบไม่ได้ตั้งใจกับท่านแต่เขาจะสำนึกผิดแล้วเขาจะขอโทษนะคะห้าถ้วยแล้วก็ พยายามที่จะ เอ่อบอกว่าท่านมีความสำคัญกับเขามากนะเขาจะบอกรักท่านนั่นเองนะคะ เอ่อแล้วก็ไพ่สเตรนเขาให้เกียรติให้ความสำคัญหกถ้วยเห็นไหมฮะ หกถ้วยกับหกเหรียญเนี่ยแน่นอนท่านเป็นคู่กันอยู่แล้วชัดเจนเลย นะเป็นคู่กันและจะเป็นคู่กันตลอดไปแหละนะคะสรุปแล้วก็มีความสุข สุขแบบล้นเหลือนะอาจารย์มองงั้นเลยนะเพราะหกเหรียญกับหกถ้วยชุดนี้สวยงามมากโอเคเรามาดู มาดูความรู้สึกลึกๆในใจเขาอะที่มีต่อท่านอีกครั้ง ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มในแง่ของความรักความรู้สึก ให้กับเมถุนนะคนคนนี้ เขาบอกว่านะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นชนวนของ ความเข้าใจ ที่อาจจะเข้าใจกันผิดหรืออะไรก็ตามให้ระมัดระวังนะนะให้ระมัดระวังคำพูดการกระทำเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าต่อไปเนี้ย ไม่ว่าจะ อืมให้ท่านระวังหรือเขาก็ระวังคือมันเหมือนการที่จะต้องแบบ เวลา เวลามีอะไรที่ไม่เข้าใจเนี่ยให้นิ่งก็ได้นะอาจารย์มองให้ให้ระมัดระวังแล้วก็ให้นิ่งมันจะเป็นสัญญาณ ความร้าวฉานเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราระมัดระวังในการกระทำนะ มันจะคลี่คลายไปได้นะคะนั่นแหละที่เขาอยากจะบอกนะให้ให้เย็นๆให้ใจเย็นอะไรประมาณนี้ไพ่ใบถัดไป engagement นะเขาบอกเลยว่าเขาเลือกท่านอยู่แล้วภาพผู้ชายสวมแหวนให้ผู้หญิงเนาะก็แปลว่าเขาบอกเลยเขาเลือกท่านเพราะท่านเป็นผู้หญิงที่ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้แล้วเขามีความสุขนะ healing family issue ก็หมายถึงว่าเขาจะดูแลเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจะให้ เอ่อให้เกียรติท่านดูแลท่านถ้ามีลูกด้วยกันเขาก็จะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาพร้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาพร้อมที่จะปกป้องแต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะถ้าท่านเป็นผู้ชาย อ่าคนคนนี้ก็พร้อมที่จะ มา take care เอาอกเอาใจให้ความสุขกับท่านอย่างเต็มที่ อ่าเขาก็อยากจะบอกงี้นะเขาไม่อยากให้ท่านต้องเหงาต้องเศร้าต้องโดดเดี่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกรักท่านอยู่บ่อยๆเลยนะคะเนี่ยภาพผู้ชายจับมือผู้หญิงมาจุมพิษน่ะมันก็คือการบอกรักแบบไม่ให้ท่านเบื่อหน่ายนั่นแหละค่ะแล้วก็จะพยายามทำตัวเองให้มันเป็นแบบ ธรรมชาติมากที่สุด จะไม่ฝืนใจตัวเองอะไรประมาณนี้คือจะมีความแบบดูแล้วมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ว่า คนสร้างภาพอ่ะเขาบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาแสดงออกต่อคุณอ่ะมันคือความจริงใจ คือมันมาจากส่วนลึกของหัวใจเขาไม่ได้สร้างภาพ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะขอโทษนะคะอาจารย์ไม่ได้ดูกล้องเลย ว่าภาพมันไม่ได้ทั้งหมดโอเค ประมาณนี้นะคะดวงคนมีคู่เรามาต่อด้วย ดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ พลังงานไพ่แปดเหรียญ Tower อาจารย์เปิดเปิดหมดแล้วค่อยอ่านค่ะแล้วกันสี่ถ้วย อัศวินเหรียญแล้วก็ พลังงานหนึ่งดาบนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะท่านอาจจะผ่านความเจ็บปวด นะคะไพ่ Tower สี่ถ้วยที่มัน ฝังใจอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นท่านจะ ไม่ค่อยเปิดใจง่ายๆต่อให้จะมีคนเข้ามายื่นโอกาสดีๆให้เห็นไหมฮะภาพคนยื่นถ้วย ท่านก็ยังนั่งแบบเฉยเมยอ่ะไม่สนใจเออนะคะไม่สนใจหรือมีคนเข้ามา จีบมาแบบอืมเข้าหาท่านเยอะได้นะถ้วย สามใบนี้ก็ตั้งอยู่แล้วยังมียื่นอยู่ต่อหน้าท่านอีกแต่ท่านก็เพิกเฉยนะคะณตอนนี้คนโสดจึงแปดเหรียญจึงไปโฟกัสในเรื่องของ การเงินการงานเรื่องของความมั่นคงของตัวเองก่อนนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยเป้าหมายชัดเจนเลยความเติบโตนะความเติบโตในแง่ของอธุรกิจก็ได้ในแง่ชื่อเสียงนะคะความมีอำนาจบารมีหนึ่งดาบเนี่ยคนโสดจะภาคภูมิใจอยู่กับตัวเองอยู่ตอนนี้มีความสุขมากจึงมองว่า ความรัก เดี๋ยวถึงเวลาก็มาเองอาจจะคิดอย่างนั้นด้วยซ้ำนะคะถ้าท่านไม่สนใจ อืมคนที่เข้ามาหาแล้วไม่มีเขาเรียกว่า จุดเชื่อมที่ทำให้ท่าน ประทับใจท่านไม่สนใจเลยนะ เอ่อท่านอาจจะรักคนยากสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะเมถุนนะโอเคเรามาดูเพิ่มนะว่า แล้วจะ มีใครเข้ามาทำให้หัวใจคนโสดเมถุนหวั่นไหวบ้างได้ไหม อ่ะมาดูกัน มีไหมเอ่ย ปักเนี้ยจะสิ้นปีแล้วมีใครมาทำให้หัวใจท่านหวั่นไหวไหมอ่ะมีคนเข้ามานะอัศวินถ้วยเนี่ยว้าวเจ็ดถ้วยอาจจะเข้ามาหลายคนก็ได้นะเนื้อหอมค่ะแต่นั่นแหละก็ยังแบบยืนจังก้าอย่างเงี้ยห้าดาบอ่า โอ้ ราชาดาบอีกต่างหากโอ้สิบไม้อืม อาจารย์ถึงบอกว่ารักคนยากเนี่ยมีคนเข้าหาแต่ท่านยังไม่สนใจ อืมอาจารย์ก็พูดอย่างนี้นะ หรือถ้าคุยก็คุยทั่วๆไปอ่ะคุยได้ แต่ไม่ได้คิดถึงขั้นแบบ จะบอกรักหรือจะให้หัวใจหรือจะเปิดใจกับใครง่ายคุยทั่วๆไปมีเสน่ห์ฮะเมถุนมีเสน่ห์เจ็ดถ้วยอัศวินถ้วย แต่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งและมีความรับผิดชอบในเรื่องงานเพราะฉะนั้นสิบไม้ราชาดาบกับห้าดาบจึงเป็นพลังงานของการทุ่มเทกับงานมากกว่าความรักอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นก็โอเคก็ คุยคุยใครมาก็คุยไปก่อนกันแล้วกันนะคะก็ยังไม่ต้องเปิดใจก็ได้ถ้าเราคิดว่า เราไม่พร้อมนะอาจารย์มองว่าเมถุนคนโสดยังไม่พร้อมนะอ่าแต่มีเสน่ห์ค่ะมีคนมาคุยแค่นั้นเองท่านก็คุยคุยในเชิงเพื่อนแค่นั้นเองยังไม่คิดว่าจะเปิดใจรักใครได้จริงๆนะคะ อ่าโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ